ยิ่งใหญ่อลังการเทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญสัมผัสความวิจิตรการตาของสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ พบความสวยงามของระบบไฟฟ้าหลากหลายสีสันนับล้านดวง ชมสวนพันไม้ ไม้ดอกนานาชนิดกว่าแสนต้น ตื่นตากับมุมถ่ายรูปที่หลากหลาย เพลิดเพลินกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี สิบสี่ถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ณ สวนสวรรค์วังพระนารายณ์ หรือสวนราชานุสรณ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี อย่าลืมนุ่งโจงห่มสบาย แต่งไทยทั้งเมือง เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมค่ายการงานอาชีพเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาของจังหวัดลพบุรี จากประสบการณ์ตรงและสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมครับ ที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ายการงานอาชีพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางสาวนภัส เทพมกุล หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวรายงานว่า กิจกรรมค่ายการงานอาชีพตามโครงการพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะสำคัญ และทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาของจังหวัดลพบุรีจากประสบการณ์ตรงและสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และเพื่อให้นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษาอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทย โดยนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อยแปดสิบ คน ด้านนางมรกตจันทารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นกลุ่มสาระที่ช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง สามารถนำความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิต การอาชีพ และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการทำงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ และแข่งขันในสังคมไทยและสากล เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ รักการทำงาน มีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างพอเพียง และมีความสุข การจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระ การเรียนรู้การงานอาชีพ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝึกปฏิบัติ ลงมือทำในชิ้นงานจริงตามลักษณะวิชา ทำให้นักเรียนเกิด ทักษะกระบวนการทำงาน มีนิสัยรักการทำงาน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีคุณธรรมในการทำงาน และสามารถพึ่งตนเองได้ จึงเป็นเรื่องที่ดี ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอให้นักเรียนได้ตั้งใจในการเข้าร่วมกิจกรรม และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ